ประดิษฐ์เพื่อควบคุมการปล่อยคาร์บอน ระบบขนส่งในอุตสาหกรรมอย่างยั่งยืนก่อนอื่นเลยค่ะ ขออนุญาตสอบถามว่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะที่เราได้รับรางวัลที่ยิ่งใหญ่แบบนี้กลับมาค่ะเรียนเชิญทางท่านอาจารย์เลยค่ะ
Test ครับครับจริงๆก็ตื่นเต้นมากเลยนะครับ แล้วก็ภูมิใจมากกับรางวัลนี้นะครับ เพราะว่ารางวัลนี้ก็ถือว่าเป็นรางวัลที่ใหญ่ที่สุดในเวทีของเกาสงนะครับผมก็เลยทำให้เห็นว่าเอ๊ะงานที่เราร่วมมือกับผู้ใช้จริงเนี่ยงานแบบนี้มันจะเกิด Impact และอีกอย่างหนึ่งงานนี้นะครับก็ตอบโจทย์เกี่ยวกับโลกปัจจุบันที่เราเน้น ESG ด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งก็ตรงกับพันธกิจของการนิคมอุตสาหกรรมที่อยากเน้นเรื่อง carbon neutrality นะครับ ก็เลยจะทำให้นักวิจัยของเราเนี่ยไปทำงานตรงนี้เซิร์ฟกับพันธกิจของกนอด้วยครับ
ค่ะซึ่งทีนี้อยากจะให้ทางนักประดิษฐ์ทุกท่านนะคะได้ช่วยเล่าค่ะสำหรับ pain point หรือว่าจุดเริ่มต้นนะคะว่าทำไมเราถึงเลือกทำเป็นนวัตกรรมหรือว่าสิ่งประดิษฐ์นี้มาเรียนเชิญได้เลยค่ะ จะเป็นท่านใดดีคะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะคะสำหรับ จุดที่เริ่มต้นนะคะของงานวิจัยนี้นะคะก็เป็นมาจากความต้องการนะคะของการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะคะที่ต้องการเครื่องมือนะคะหรือว่าระบบในการที่จะควบคุมนะคะหรือว่ามอนิเตอร์ค่าการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะซึ่งเป็นตัวการสำคัญนะคะที่ทำให้เกิดโลกร้อนในปัจจุบันนะคะแล้วก็ทำให้เกิดภัยพิบัติต่างๆในประเทศแล้วก็โลกของเรานะคะฉะนั้นเนี่ย ในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยค่ะก็จะมี section หนึ่งนะคะซึ่งมีความสำคัญก็คือภาคของการขนส่งนะคะก็จะเป็นรถบรรทุกต่างๆนะคะที่ขนทั้งวัตถุดิบนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ออกจากโรงงานอุตสาหกรรมนะคะก็จะมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่ค่อนข้างเยอะนะคะก็เลยผนวกเข้ามากับโจทย์ที่เราได้นะคะว่าอยากจะทำยังไงให้สามารถควบคุมข้อมูลดูข้อมูลได้แบบ real time นะคะเราก็เลยใช้เทคโนโลยีที่เป็น AI นะคะเข้ามาในการ tracking นะคะรถนะคะเพื่อจะทราบชนิดของรถน้ำมันที่ใช้ระยะทางที่ใช้นะคะรวมถึงน้ำหนักบรรทุกด้วยนะคะแต่ในประเทศไทยเราเนี่ยค่ะจุดสำคัญก็คือเราให้ความสำคัญกับก๊าซเรือนกระจกอยู่แค่3ตัวนะคะตามอบก.กำหนดนะคะก็คือจะมีมีเทนนะคะไนตรัสออกไซด์แล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์นะคะแต่ว่าจริงๆตัวก๊าซเรือนกระจกอีกที่สำคัญอีกชนิดหนึ่งซึ่งมันเกิดขึ้นในกระบวนการขนส่งก็คือตัว black carbon นะคะแต่เราไม่ได้เอามาคิดนะคะในงานวิจัยนี้ก็เลยมีการทำการ train AI นะคะให้รู้จักกับควันดำนะคะแล้วก็นำมาใช้ในการ convert จากควันดำที่เราเก็บได้จากภาคการขนส่งนะคะกลับมาเป็นก๊าซเรือนกระจกนะคะแล้วก็มีการรายงานผลนะคะในรูปแบบของ dashboard นะคะซึ่งทำให้ทางการนิคมเองสามารถจะควบคุมดูแลนะคะสามารถทราบว่าในแต่ละบริษัทที่อยู่ในนิคมเนี่ยมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างไรนะคะมากน้อยแค่ไหนสามารถดูได้เป็นรายวันนะคะรายสัปดาห์รายเดือนหรือว่ารายปีได้นะคะฉะนั้นก็เป็นข้อมูลที่สำคัญที่สามารถนำไปใช้งานได้ค่ะ
โอ้โห ถือได้ว่าดูจริงๆดูได้แบบ real time เลยไหมคะนะคะนี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เราได้รับรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกลับมาในครั้งนี้ด้วยทีนี้อยากสอบถามว่าแล้วเรามีในเรื่องของแผนต่อยอดหลังจากที่เราได้รับรางวัลนี้ไปต่อยังไงบ้างเชิญเลยค่ะ ได้ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญทางท่านรองผู้ว่านะคะเชิญค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะก็แผนต่อยอดนะคะวันนี้ต้องขอภูมิใจนะคะภูมิใจมากๆเลยเพราะว่าเป็นเขาเรียกสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมนะคะที่ใช้วันนี้เราใช้ที่นิคมอุตสาหกรรม TFD นะคะเรากันวันนี้การนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยเรามีนิคมทั้งหมด81แห่งนะคะเราจะนำ สิ่งส่วน innovation ตรงนี้นะคะไปปรับใช้กับนิคมอุตสาหกรรมรวมกับอันนี้คือสิ่งที่ต้อง apply ใช้นะคะเราจะเห็นนะคะว่าถ้าใช้เนี่ยมี impact ก็คือลดในเรื่องของตัวเราจะมุ่งไปสู่ net zero มุ่งไปสู่ carbon neutrality นะคะนอกเหนือจากนั้นนะคะวันนี้เราจะพัฒนาไปยังนิคมอุตสาหกรรมที่ภาคเหนือด้วยต่อยอดจากส่วนตรงนี้นะคะอันนี้ก็ถือว่าอยากให้มั่นใจนะคะว่าสิ่งประดิษฐ์เนี้ยสามารถใช้งานได้จริงเกิดประโยชน์จริงๆกับประเทศชาติของเราเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ถือได้ว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ไม่ได้อยู่บนหิ้งนะคะ
ไม่เลยค่ะ
แต่ว่าสามารถนำมาใช้งานได้จริงนั่นเองทีนี้มีอีกหนึ่งคำถามค่ะถามว่าจุดเด่นหรือว่าความแตกต่างของผลงานเราที่ทำให้เราได้คว้ารางวัลกลับมาตัวนี้คืออะไรคะ